ที่สามครับ
เดินทางก็ได้มาถึงครึ่งทางในยกที่สามนะครับท่านผู้ชมนะ แดงอ้าวห้า แดงขยับนะ ดูว่าทางด้านของวันชนะนะ นะครับเล็งซ้ายไว้นั่นนะ ซ้ายยาวครับออกไปทีนึงแล้วติดบังนะ สิงห์หนุ่มนี่ขยับเข้ามาใกล้ๆอ้าว ไม่ชุดนี้ได้หรือเปล่าครับ ล็อกแน่นๆครับทางด้านของวันชนะ ล็อกแล้วตีได้หรือเปล่าตีไม่ได้ครับกรรมการศักดิ์ชัยแยกนะ แยกดูใหม่ครับ เดินขยับเข้าไปทางด้านของสิงห์หนุ่มนะ โอ้โหครับหนึ่งสองสามแทงเข่าซ้ายอ้าว มาเป็นชุดเลยครับอย่างนี้นะครับ แม่ครับประหลาดเดินตรงครับหนึ่งสองสามนะครับทางด้านของ สิงห์หนุ่มครับในขณะที่วันชนะนี่ก็ชกอยู่ในเกมตั้งรับนะ ซ้ายหน้าโดนสวนนะครับ เกี่ยวไม่ลงนะดู ดูชุดนี้ครับขวางหน้าสู้แทงขวาไปทีนึง วันชนะ ยกยกสามนะครับ ชิงหนึ่งหมื่นครับท่านผู้ชมครับหนึ่งหมื่นบาทครับคู่นี้นะ ที ซ้ายนะครับพอได้นะ โอ้โหลูกหนักครับลูกหนักของสิงห์หนุ่มอ้าวกระตุกไม่ลงนะ ดูในครับตี ตีไม่ได้นะ พอตีไม่ได้กรรมการต้องแยกนะ ขยับเข้าไปเรื่อยๆนะทางด้านของสิงห์หนุ่ม ในขณะที่ทางด้านของวันชนะยังชกอยู่ในเกมตั้งรับ ครึ่งทางยกที่สาม โอ้ไปลงล่างนะ สไลด์มาขึ้นบนนะขวางหน้า ตีซ้ายไปทีนึงเบาๆนะกรรมการแยก ขยับมานะอ้าวตี ดูทางไหนอ้าวโอ้โหอย่างนี้นะเสียแรงวัดไปนิดหนึ่งครับทางด้านของวันชนะนะ แต่วันนี้ ดูความใหญ่ของสิงห์หนุ่มนะ แต่มีตำหนิครับบริเวณตีนผมของ สิงห์หนุ่มอ้าวแทงพอได้ครับ มันจะ เติมคืนนะฮะ เกี่ยวไม่ไปนะอ้าวหักอ้าวเชือก ครับไปเกี่ยวเชือกนิดหนึ่งนะ หมดยกสามครับหมดยกที่สาม
เอามาดูกันในยกที่สี่นะครับ เข้าทางตรงแล้วนะครับก่อนที่จะถึงโค้งสุดท้าย แดงนี่คือวันชนะนะครับฝั่งน้ำเงินนี่คือสิงห์หนุ่มนะครับ ยกที่สี่ครับ อ่าดูครับฝั่งวันชนะก็ มาเริ่มจะขยับเปิดเกมบ้างแล้วนะครับหลังจากที่ตั้งรับมาสามยกนี้เกมนั่งจะเป็นไร ดูครับ การเดินของวันชนะ จะเป็นยังไงครับ สิงห์หนุ่มก็ขยับ นะครับ โอ้โหแม่ดูครับแข้งขวานี่แข้งชิงเข่านี่เตะเก็บเสียงนะครับ
ลูกลูกหนักโอ้ยครับหลบมาสักครู่นะฮะ ลูกดึงหลบมาสักครู่นี่ทำเอาลุงภาษีได้ไงเงือบเหมือนกันนะฮะ
เอาอีกทีหนึ่งแม่ช็อตนี้ครับลูกยาวๆลูกหลบนี่ว่าเสียวเลยนะครับ
สิงห์หนุ่มหลบอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างล่างสะดุ้งเลยฮะ เรือโอ้โหเม็ดนี้พอได้เสียบคืนอ้าว ทันกันแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ครับเป็นการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบนะ ดูชิงออกก่อนนะครับ ขยับใกล้ๆซ้ายหน้าโดนสวนอ้าวเบ็ดหลังไม่โดนฮะโอ้ดูมันหลบอย่างนี้แหละ ชมยกสี่ เชื่อมั่นในสายอ้าวแข้งขวาพอได้นะ รับบ่อยๆไม่ได้ครับสิงห์หนุ่ม รับต้องมีทอนคืนมั่งนะฮะ โอ้โหทันไม่ดีนะฮะ อ่ะ มาซ้ายคืนเอาเด้ง แม่กระบวนการก็มีโต้คืนหนักๆนะ ต้อง เอ่อต้องขยันนะฮะ ครับทางด้านของวันชนะนี่ช้าไม่ได้นะ อ่าขยับพยายามสร้างจังหวะเข้าหานะครับ เม็ดนี้พอได้ครับอ้าวสิงห์หนุ่มต้องเอาคืนนะฮะ ครับลูกหนัก ดูอุ้มอ้าว เอาละ อ่าอย่างนี้ ครับ ต้องต่อเนื่องอย่างตอนนั้นของวันชนะนะ ไม่ถอยนะเอาขึ้นสูงนะ ลูกหนักตี เด้งอ่าแยกแยกก่อนครับแยกก่อนนะ อ่า ลุยต่อครับ
ถ้าต่อเนื่องกว่านี้นิดหนึ่งนี่ก็ น่ารักเลยครับ
ยกที่สี่นะครับ ยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับสู้กันระหว่างทางด้านของแดงนี่วันชนะโสดำริ น้ำเงินนี่สิงห์หนุ่มสิทธิพนมทองยกสุดท้ายครับยกที่ห้าครับท่านผู้ชมนะ อ่ะมาดูว่า ทางด้านของวันชนะนี่ติดเครื่องรออยู่แล้วอ้าวสายยาวเนี่ย อีกรอบหนึ่งนะอ่ะ ลุยต่อ จะไปไหนนะฮะ โอ้โหอย่างนี้ดีครับน้ำบานนะ อ้าวหักพื้นขึ้นไปเลยฮะโอ้ เป็นอะไร
ตะคริวจับเลย
ท่านผู้ชมครับรายการมวยก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายท้ายสุดของรายการกันแล้วก็วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมตั้งแต่ครับต้นจนมาถึงเวลาขณะนี้ ครับนี่คือ รายการที่จัดเอาไว้เพื่อส่งเสริมรักศิลปะแม่ไม้มวยไทยกับศึกวันกตัญญูหลวงพ่อทวี ท่านผู้ชมเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย